ไผมันเอามาหลีกมันนี่ตัว มันใส่บัก
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเจ้า วันนี้ก็มานาอ้ายพี่น้อง มาถาปั่นเขา เดี๋ยวแหละเขาหน้างามพี่น้อง แต่จะกล้อยป่ะนี่ วันนี้ครับกสิมาเห็ดข้าวปุ้นกินคือเก่าพี่น้องเอออยากกินข้าวปุ้นหลายมื้อแล้ว กำลังต้มโครงไก่อยู่ขั้นตอนแรก ต้มโครงไก่ตีนไก่หัวหอมกระชายกระเทียมจากเครื่องปรุงเฮาแล้วก็พริก พี่น้องกำลังต้มอยู่ ต้มแล้วเขาก็จะเอาไอ้พวกหัวหอมพวกกระชายพวกยังไปตำตำใส่กับโครงไก่เนาะอันนี้ก็คือน้ำยาป่าจ้า
ถามเขา
พี่น้อง สรุปสิกินยังแน่เนี่ยฮะ ปจักสิแกงทำไมปจักสิขนมจีน โพดโพ ก็ละแกะทำไมแกงกันอยู่พี่น้อง
กระปุ้นก็กินดี สบายดีจ้ะพี่น้อง
กินเข่าวพี่น้อง
จ้า หน่อไม้ก็งาม
เฮ็ดก่อเนาะมันเถ่าเบิดเลยโพดโพเฮ็ดก่อพี่น้องมันหักเถ่าเนาะ
หน่อไม้น้ำหมอกนะมันก็งาม
ไปยามใดก็เถ่ายามนั้น หักเถ่าหักแกงแซ่บได้มื้อนั้นน่ะก็แกงแซ่บเสย
มันก็งามอยู่ในตอนเก็บนะได้มันหักเต็งกับหน่อไม้
เนาะ บ่มื้อน่ะเฮาหามื้อน่ะแกงมันน่ะแซ่บๆคือว่าเถ่าก็แกงแซ่บได้เฮ็ดก่อนะ
พี่ออมนะพี่บ้า
พี่น้องหมอกำลังผดหมอก็ใหญ่เตาก็น้อยโอ้ยจะได้กินง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็สิต้มนี่ก่อนนะพี่น้องต้มโครงไก่พริก กระเทียมหัวหอมกระชายเอาไว้แล้วก็แล้วก็สิตักออกไปตำก็สิใส่ปลาแดกลงไปในนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าปลาแดกตอน
เออ
ปลาแดกตอนตอนเบอร์เลอร์เลยจ้า
หอมประเดกพี่น้อง
หอมแล้วเนาะกินตุตุ
ไว้ใส่แกงหน่อไม้เนี่ย
นี่นี่พี่น้องจ้า
ลายบ่มี
เดี๋ยวต้มอันนี้สุกแล้วโครงสุกพวกผักในสุกก็สิตักผักออกพริกออกเอาไปตำตำใส่กับโครงไก่พี่น้องส่วนน้ำก็เหลือไว้คือเก่า กับตีนไก่เหลือไว้คือเก่า เอาตำแล้วจังเอาไปขั่วขั่วแล้วจะเอามาลงนี่พี่น้อง
ไปไม่เอาคุกกับสากในเทียง
ก็สิเป็นน้ำยาป่าจ้าสูตรน้องแตงนะจ้าแซ่บแท้แน่นอนเข้มข้นแน่นอนจะอร่อยแน่นอนจ้าพี่น้องจ้า หมอบ้าไงเห็ดเพื่อคนมาปั่นเข่าบ่นี่ฮึ
ตกน้อยได้อยู่เข้าไปเอาอยู่บ้านเป็นยัง
พี่น้องเอ้ยต้มเตาถ่านบักโดดยังบ่เปื่อยเลยเลยเปลี่ยนมาเตาไฟแหละตัวมันสิทันใจเนาะพี่น้องเมื่อยแล้วเมื่อยถ่านแล้วไม่ได้คิดจักเถื่อ ยังบ่เปื่อยอยู่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นดังไฟเลยจ้าอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องบรรยากาศในกองเข่ากาเต็มอยู่ฮสิปั่นเข่า เป็นนาอ้ายนะจ้านาอ้ายลอง ข้างเทียงมันก็จะเป็นสระบรรยากาศดีๆเลยพี่น้องมานี่นะพอเทียงติดกับหนองสระเลย เบิ่งเด้อ สุกแล้ว พอตอกพอตับไป นี่ น้ำยาข้าวปุ้นที่เฮาเฮ็ดไอ้หลายๆนี่เพราะว่า เฮ็ดกินเฮาเนี่ยแหละก็เพื่อแบบว่าพวกเพิ่นมาปั่นข้าวแล้วนะ ปกติปั่นข้าวก็บ่ได้เรียกอาหารดอกแต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดเพื่อแผ่เราเห็นพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้สดข้าวปุ้นพอมีแฮงเนี่ยก่อนปั่นข้าว อยู่หาอยู่นาเฮ็ดกินกลางดินกลางทรายแหละพี่น้องจ๋า ตอนแรกออกมาเลือกแล้ว
เอาตีนไก่เอา
ตักออกมาแล้วพี่น้อง เอาก็จะเอาโครงกับเอาเครื่องมาตำก่อน
เอาตีนไก่เอา
เปื่อยเลยได้ตีนมันนะ
อืม
ใช่ มันก็สิตำกระทรายพี่น้อง ตักโครงออกมาก่อนได้โครงมาเกะกะ เอาโครงไก่แล้วก็เครื่องมาตำก่อนพี่น้อง ตำแล้วเขาก็สับไปขั่ว
กระทะเขามีบ่
สูตรของเขาก็สิ
ว่ามีกระทะบ่เที่ยงปะ
พี่นางมีกระทะอยู่ หม้อขั่วแล้วมีกระทะก็ได้ ตีนเปื่อยแล้วนะ ตีนพี่น้องทางกระสิตำจ้าตำพริกตำกระเทียมตำเครื่องที่เราต้มสุก กระซายกับเป็นกระซายป่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ใช่ปลาไปขุดหาเอาเอง
หอมเด้อกระซายธรรมชาติกระซายป่าพี่น้อง
ได้พี่น้อง
บ่อึดเนาะเป็นป่าอยู่
อืม มาอยากเขา
หลายแฮงแต่ไอ้ซิมคนเราพออยากได้กระซายป่าเพิ่นว่าโอ้ส่งไปจังใดเด้
ไปเปิด ก็ส่งไปได้เลยพี่น้องสิส่งไปอัน อันนั้นอยู่
ส่งนี่คันมันหักแพงอ่ะติ
อืม
คันสู่ขาดส่งได้ก็สิส่งให้อยู่ดอก
บ่เอิดพี่น้องไปขุดเอา
แม่น
บ่ได้ซื้อหรอก
แรกได้กระซายบอกเลยนะสิส่งไปให้ ส่งผ่านเอ่อคนในบ้านมันมีเขาเจ้ารับส่งอยู่พี่น้องแต่ว่า ค่าส่งอาจสิแพงในนะต้องสอบถามราคากัน
ตาม ค่ะน้องถูกไปจัง
ตำแล้วก็สิมาขั่วพี่น้อง นี่ตำแล้วตำโครงไก่ใส่กระเครื่องแล้วก็จะมาขั่ว ขั่วใส่ใส่เครื่องปรุงไปแบบนี้เลยพี่น้อง ใส่รสดีใส่ผงชูรส
พริกแกงอยู่ไส
ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะจ้า อันนี้เรากำลังขั่วขั่วแล้วจะเอาไปลงหม้อเลยพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปจักหน่อยเป็นเป็นสีสันสีแดงๆนะพี่น้องเนาะ ดูจ้า
มีอยู่แล้วเอาลงไปนี่ ลืมเอาลงไปขั่วสกัดน้ำมันก่อน พริกแกง
จริงๆต้องขั่วพริกแกงก่อน
อืมลืม นี่ก็ได้คือกัน
จริงๆต้องคั่วพริกแกงก่อน คั่วใส่กับน้ำมันก่อน ลงมาอีก
มันจะหอมนะ
เออใส่เบิดนั่นแหละ ขั่วกำลังได้ที่แล้วเนี่ย สีสันมันได้ที่แล้วก็เอาลงหม้อแบบนี้ น้องจ๋า
ลงเลยบ่
เอาลงแล้วเนาะเอาละ เอาลงหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ
หาหยกคุณ พี่น้อง โอ้ยทำสิโคน
ตักน้ำละ นี่เลิศพี่น้อง เข้มข้นขนาดน้ำยาป่าสูตรถ้ามากินสูตรนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บ บางคนก็มันสิบ่แยะโครงไก่บ่บ่แยะพี่น้องบ่แยะ แห่งแซ่บและแห่งข้นแห่งแซ่บ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเข้มข้นบ่จ้าหม้อใหญ่ๆไปเลยจ้ากินทั้งวันทั้งคืนเลยจ้า พี่น้องจ๋า ก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะจ๊ะ แซ่บแท้แน่นอนวันนี้เครื่องครบนะจ๊ะ ชิ้นปลาแล้วก็ตามด้วยเลือดจ้าพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน นี่พี่น้อง ใส่เลือดลงไปใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ว้าแต่สับปะเค็มข้นนะพี่น้องหมอบักใหญ่กินเบิดปะเนาะนี่ สมสิเลือดพี่น้องนี่ อ้าควันตดตวดจ้าเลือดแท้แน่นอนพี่น้องจ๋า หม้อมาเลอเลยจ้าแซ่บแท้แน่นอน มีความเข้มข้น นี่กินซุ่มกินแซ่บพี่น้องสับสิแซ่บจ้ะเนาะ บ่เด็ดจูเห็ดกินก็ได้ เถียงอยู่พุ่นเตาเห็ดกลางเดินนะจ้าพี่น้องสะดวกสบายกว่าจ้า ก็จะใส่
ขาของ
ผงนัวลงไปจ้าพี่น้อง
ใส่หน่อยเชฟหน่อยใส่ได้
ว่าปลาแดกนะครับต้มไปแล้วน้ำปลาแดกใส่แป้งผงนัวลงไปใส่หลายอยู่พี่น้องว่าหมอบักไงอะ ผงนัวลงไปจ้าโอ้ยจองตกจองตก
อืม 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 นี่เด้
น้ำปลาได้ไปใส่บ่ ปลาน้ำตาลให้มันรสเด็ดๆนะจ๊ะพี่น้อง
เรื่องนี้
รสดีก็ใส่ลงไปแล้วอันนี้ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ
น้ำแข็งเต็มกระติกอยู่เท้า
รสดีใส่แต่ตอนขัวไก่เลยพี่น้อง
น้ำแข็งในกระติกน่ะเต็มอยู่
กับน้ำตาลใส่นะ
น้ำตาลแบบนี้
บ่ใส่แล้ว
ใช่แล้วบ่ โอเค
ใส่ใส่ต้นหอมมาใส่ต้นหอมเนี่ย
ลองพี่น้องความเข้มข้น
มีแต่ตอน อ้ามาดูเม็ดแปะ
ทั้งเลือดทั้งลูกชิ้นทั้งตีนไก่ไปนี่ครบเซตสามสิแซ่บพี่น้องเอ้ย เลิศเลอเปิดเสิร์ฟไปเลยจ้าเครื่องหมอบักใหญ่พี่น้องหมอสี่สิบห้า เห็ดเผือกพวกคนสิมาปั่นเขาน้ำ เออบักหลาหลดไป กระลำอยู่ในเบาะหลด
อ่าติดไปเอามานะแม่
นี่จ้าพี่น้องกำลังหั่นผักอยู่จ้า พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง กำลังจะลงมือกินข้าวปุ้นกันจ้า บรรยากาศอยู่บนเที่ยงให้เที่ยงนาพาสุขพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีพุ่นน่ะ
เอาไปละ
เที่ยงนาข้างๆก็จะเป็นน้องสะ ก็จะกินข้าวปอกข้าวปุ้นกันจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
กินข้าวปุ้นนำกัน
อันนี้ก็กองข้าวกำลังสิปั่นมื้อนี้พี่น้อง
อะไร
พอบ่ลูก
ข้าวที่สิปั่นมื้อนี้จะได้ประมาณร้อยมัน
เอามาเองพักนะ
เขาบ่ใส่
เป็นร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเถอะปะ
กองข้าวข้าวงาม
พี่ ไม่ถูกเฮา
ตับมัน
มาถูมาในจ้อย
ชู้เขาให้เรียบร้อยจะเป็นกู นี่ มันนะ
เอาลงงบมากินบ่
ของเขาไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง ข้าวปุ้นยั่วๆจ้าโอ้ยแสงมันมืดนะจ๊ะแล้วเราก็มันอยู่สูงแล้วกัน เทียงบ่ได้อ้อมมันเลยสะท้อนแสงมันย้อนแสง
บักตาบ่มาติหาว
อืม
นี่พี่น้องจ้าข้าวปุ้นยั่วๆสัตว์ถ้วยกาไก่ถ้วยบักใหญ่นะจ๊ะ
เพราะว่าจางเพราะว่าใส่
รุ่นนี้พอคอยมีเด้อถ้วยกาไก่
บ่มีอะไร
บอก เพราะว่าใส่กระปุ้นนี่จาง
เปิดกาไก่เปิดกาไก่
น้ำปลาเด้ น้ำปลาอยู่หลุมเด้ไปเอาน้ำปลาหน่อยครับ
ไปไม่หลาลงเอา
อ่า
ในกระตานะ
เร็วลุงมา
อืมแซ่บ
ระวางของอากูได้
เสียงอาสุดบอก
ใช่แม่
อยู่กระตาพอลูก
ตาแถวเตาไฟนั่น
ฮะ
พี่น้องไม่ได้มากินข้าวปุ้น
เมืองเนี่ยน้องคูเปิด
ผักก็มีแต่แนวแซ่บ
ผักยั่วๆจ้า
เขาสะกง
เออหนุกว่ะ
โอ้ยอันนี้เราด่านะบอกอา
แม่ไม่ใช่
กระตานะลูกแพง
มาพี่น้องมา
เห็นบ่
เห็นมาลูกน้ำปลาในกระตานะลูก
แล้วสวยโอ้ยเออเลยเนาะเราสวยได้วันนี้
อืม
อาบน้ำก่อน
ผมบอกเขาตักมาเขากายเลยเด็ก มาปั่น
อืม
เอาที่นั่ง
เล่นกระโทเลยเนาะ
น้องแม่มาตาเอา
ไม่ไปทางเทิงแล้วเดินเสียง
เออสวยพี่
ก็ยัง
กินบ่กินบ่หลด
เนื้อตัวน้อยมา
เอาบ่
เอาอะไรเด้อชิ้น
เขาติ๊กจะผ่าไปมันปั่น
ก็ไก่
สองสามมือละ
บ่
นอกว่า พอลากกินข้าวปุ้นกินสุภาพแน่มาสันนางเป็นหมักทุกคนหมักกินใส่มือ
หน่อยเด้อเอาอะไรเด้อ
น้องเลยครับ
เป็นเนื้อผูกก็ยังบุมาอยู่
หัวน้องมันเลยลูก
ประมาณป่ะ
เฮ้ยบวกมาหรอกกัน
เขาเห็นยัง
ปักใต้ได้ดูกระทา
เอาบ่เลือดนะลูก เอาบ่หัน
มันอยู่นั่น
เอาไปเห็นยังไงนกกระทา
เอาบ่ซีนเอาบ่ตีน
เอาเอากินไข่มันเหรอวะ
มันออกไข่สมมติแบบกระทา
อืมออกอยู่ได้ ชื่อมาเรียกเลย
ซื้อดำๆเนาะ
ไม่ได้อยู่บ่
ได้
ว่ามันไข่ของเรา
ว่าให้ละน้อยสู้ก็ได้
ของนางตาลีน่ะ จะโตเองแล้วกินไข่มันก็บ่ทัน
อืมออกไข่สมมือ
ไข่สมมือ
เลี้ยงเอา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 แยงบอกเอามา
ผักสลัดพี่น้อง
เออ
ครั้งสิกงก็ได้แยงอ้อมก็ได้
อืมมาเลยอ่ะปรุง
ซื้อดำๆมาเลี้ยงตีเหย เอายังเลี้ยงมันไปเลย
อ๋ออันนี้อันมาเพื่อนตัวเพื่อนอยู่
เลี้ยงอะไร
หัวอาหาร
อ๋อ เอาตัวเพื่องนะเอา
พี่น้อง
อย่างไรเด็กตากู
แม่ควาโต
ในบักถั่ว
ตาเลยสิ
มาลูกมา
เอาไข่หนูกระทามา บักกระทา
มาพายกกันมากินนี่ไหม กินด้วย
เดี๋ยวพี่ยกแม่ลูกเล่นลูกเด็ก
อืมแซ่บ ต้องผักเยอะๆพี่น้อง
ต้องกินน้ำไก่
จะแซ่บ
กินน้อย
กินไก่
เอาไม้ไปของหลานนะลูก
กินไรตีน
นี่เบิดเลยแม่หิวน้ำแม่บอกเห็นน้ำให้กินให้กระเซย
เอาเอาเอาเลย
โอ้ยขึ้นได้โบราณกูได้สูงกระโดดเทียงเลย
ติดต๊อกเลยติดต๊อกเลย
หัวคันไดไม่อยากตูดนะ
เพราะคันใดมันอยากลื่นเนี่ย
อืม
มัดเอา เอาเชือกนะมัดใส่กับคางมันคือ
แม่ยกเร็วนะ
มันไม่ยก
ตกได้หยกตกได้
อ่า เป็นอาคาร
คือเลยกิน
มึงกินข้าวมาลูกมา
อืม
โล
เราจะเป็นพอลูกกันคือก็ได้
เอา
มาไหมล่ะ
กินน้ำ
แม่แล้วน้ำลูก
มากินละ
มาทางพี่ลูกแม่เอาให้มา
ขอดยังมาลูก
เอาตับมันบ่ลูก
มันแพงอะไร เรากินน้ำกันกัน
ยกกินน้ำหวานอยู่
หน้าจอตากลายมาแล้วนี่ กินแม่
มาที่เอาตับมันบอกกินกับข้าวบ่
เนี่ย
เอามาพี่มามากินทางพี่
ยกนั่งเลย
เอามา
มาทางพี่ลูกมาทางพี่
ไปนั่งทั้งพ้นยังวะ
ไปมันกินอะไร
กิน เค้กเด็ก กินมาเค้ก
แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ข้าวปุ้น
เป็นพัดเลยจางไว้หนึ่ง
อืมจ้างมาใส่กระปุน
<coughs> มันถึกเสร็จแล้วมันก็อันนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว โมไปอ่านอุ้ยกินแล้วกัน
ให้หยกกินน้ำนุ
มันไม่จบ
แล้วเราบริจกเกี่ยวเขา
แล้วเด็ก
ให้หยกกินได้ไหม
กินมาข้าวปุ้นเลย เลาะ ไปตาย
พยายามจอบปุยก
พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้สำนีด้วยจ้า
ผมไล่ไล่เดี๋ยว
เสร็จกินคำใหญ่อะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง แชร์ไม่ได้เดี๋ยวเธอมาเลยมืด สบายดีจ้า
เออป้าลุงไปป้าลุง
สบายดีพี่น้อง